อ่ะสวัสดีครับกลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะเป็นการแข่งที่สิงคโปร์ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้นั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าติดตามสถานการณ์กันเพราะว่ามีเห็นมีคนไทยหลายคนไปแข่งนะฮะอ่ะอันนี้จะเป็นรอบที่สองนะเพราะว่ารอบแรกเขาเอาคลิปมาไม่เต็มก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเล่นกันอย่างไรบ้างอ่ะ อัปเดต meta กันเลยนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างเท้าม่วงปะทะเท้าม่วงนะฮะทางฝั่งขวาคุณเจสันได้เริ่มก่อนนะฮะ อ่ะอิงไปหนึ่งใบแล้วลงเป็น
When you drop it,
เดียโบนะฮะ
you don't have to deal with it,
อ่ะพลังศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อ
it.
banish ก็ได้จั่ว
Come on,
อ่ะทางฝั่งซ้ายอิงไปเป็น
throwing cards. Yeah, that's right. You know, this Diablo is a threat, right?
Giant Cobra แล้วลงเป็นกัปตันฮุกครับผม
Because the thing is, every time
โอเคไม่หลุด curve ทั้งคู่นะฮะ
once it gets banished, able to draw a card from it.
อ่ะ
So uh,
หลังจากนี้แหละครับมาวัดกันแล้ว
Diablo, you're like, I mean, you want to give your
นะฮะจะมีพวกคาฮงคาฮูนอะไรหรือเปล่า
right? But uh, in my personal opinion,
อ่ะ เลสิงตันครับอิง
come down,
และจากนั้นลงอ่านี่ครับคาฮูน
possible. But this combination here, you have the Diablo, you have Calhoun.
แล้วก็ quest ด้วย เดียโบครับผม
There is no way for Lionel to kind of execute Diablo safely
แล้วบอก ผ่านนะฮะกัปตันฮุกจะตีมาไหมถ้าตีเข้ามานี่คาฮูนสับ
answer the Exactly, exactly.
สับเลยนะฮะอ่าเมื่อคาฮูนเนี่ยเมื่อ
Situation.
banish
Mirror
อีกฝ่ายได้นะฮะจะได้สอง lore แม้ว่าตัวคาฮูนจะตายไปด้วยก็ตามนะฮะ
here. Here, you need to tempo
อ่ะ
the gameplay.
กลับมาที่ turn ของฝั่งซ้ายนะฮะอ้าวจั่วได้คาฮูนนะฮะอันนี้เห็นมือกันเลย
So be a threat for
ก็น่าจะลงนะครับ turn นี้ curve สองที่ดีที่สุดผมว่าน่าจะเป็นคาฮูนแล้วนะฮะ
because Diablo will
ชื่อถูกชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยฮะอ่ะ
have four.
อิงเป็นทิงเกเบลนะฮะแล้วจ่ายสองครับ
Uh, Jason will have uh,
ลงเป็นคาฮูนทีนี้สำคัญคือเอ้ยตี ไหม
so for killing the Diablo.
ตีไหม เอาละฮะกัปตันฮุก
Yeah.
อ่ะกัปตันฮุกตีนะฮะแล้วไม่เจ็บนะครับ
Yeah, so here we do see Diablo. So
อ่าแล้วทางฝั่งขวาคุณเจสันจะได้จั่ว
Uh, sorry, he's going to give Jason one card,
จาก เทคของเจ้าเดียโบ อ่ะ
and also, you know, two lore
มาครับ
from this Calhoun. Calhoun is going to be pretty happy
โอ้โหใช้
uh, to
โดมิน่านะฮะ
into that
ในการอิง
with its level up ability.
สามอิงครับ
Lore for Jason. Jason here, uh,
ตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์รอนะครับ เพราะเดียโบ quest ไปที หนึ่ง
the Cheshire Cat, uh, inexpected,
อ่าสามลงเป็นเชเชอร์แคทนะฮะแล้วบอกผ่านนะฮะ
Yeah, exactly. For purpose
ไม่เอาคาฮูนตีสวนไปที่กัปตันฮุกนะฮะเพราะว่า
So what to
อีกฝั่งก็มีคาฮูนคุมอยู่เหมือนกัน
I think the best way here is
อ่ะ
kill early Calhoun because
มาครับ เข้า turn ที่ฝั่ง
big threat.
ซ้ายครับผมอิงไปครับ ด้วย
Yeah, in fact, you know, uh,
หนูดัมโบ้และลงเป็นเล็กซิงตันนะฮะ
not he chose not to challenge into mm. that Captain
ตัวนี้พลัง สี่ สี่ ครับผมแต่จะติด
right? So
text Stone by Day นะฮะ
each other out.
ก็คือเมื่อ
Uh, right now,
มือของฝ่ายเราเนี่ยสามขึ้นไปเนี่ย
I'm thinking here,
มันจะไม่ได้กลับมา ready นะฮะ
Lionel, so he dropped the the new card for
อ่ะครับอิงไปด้วย Giant Cobra ครับทางฝั่งของคุณเจสันและ
Sing.
ลงเป็นจินนี่ครับเมื่อลงจั่วหนึ่งฟึบ
But that's it.
แล้วตัวนี้ติด evasive นะฮะ
Jason Jason G,
และ
uh, drop the
วิ ถือ Strength อยู่ในมือนะฮะจะใช้เลยไหม
another threat.
แต่ถ้าใช้เลยเชเชอร์แคทจะต้องนอนนะฮะ
Here, which fills
แต่เชเชอร์แคทเนี่ยมีพลังถึงสี่นะมีเลือดถึงสี่นะฮะ
next
อ่ะแล้วใช้เลยครับ Strength ครับผม
about here, reducing
อ่า off Raging Fire นะฮะ
down to
ก็ยิงสาม
uh, on Jason's side,
ใส่คาฮูนคาฮูนมี resist หนึ่งก็ไม่ช่วยนะครับเพราะเลือดสอง
she chooses Jason chooses
และจากนั้น quest สองตัวครับแล้วบอกผ่านเลย
own
โอ้โห อันนี้ผมก็ประหลาดใจนะฮะ
Yes, exactly. Exactly. I think
ที่เอาคาฮูน quest นะฮะ
uh, higher chance.
อ่ะ
I mean, uh,
มาครับ มาดูกัน
higher hand.
เพราะว่าเขาสามารถเอาทุกตัวตีได้เลยนะ เล็กซิงตันถ้าตีคาฮูนก็ไม่ตายนะ ถ้ากัปตันฮุกก็แค่แลกกัน
Yeah, but you know, I think Lionel's going to be pretty happy here. He is
อืม
eyeing to ink something. He
ไปอย่างไรดีทางฝั่งซ้ายเจอทางฝั่งขวาเล่น
here. Uh, he
บอร์ดแบบนี้บิดครับแล้วลงเป็นเอียโก้นะฮะ ตัวนี้ติด Vanish
Vanish, evasive,
Yep.
four six.
อ่ะ เป็นนกที่พลังสี่เลือดหกนะครับ และอ่านี่ครับ Strength of Raging Fire ครับผมยิงคาฮูนเลยแล้วก็
I mean to to
เออ ตีไหมตีไหม ตัว Cheshire Cat เลือดสี่นะฮะ กัปตันฮุกจะมีพลังตีแค่สามนะฮะ
Of the Raging Fire to banish that Calhoun. Lexington
เออเฮ้อเออเฮ้อ
uh, ready up next
แล้วผ่านเลยไหม
two cards. Uh, chooses not to do anything. I
ชึบชับชึบชับเล่นอะไรต่อ
I think this is the right move here
ผมว่าไม่น่าตีนะ อ่ะ แล้วไม่ตีครับ เข้า turn ครับ
Can't banish that Cheshire Cat.
อ่ะ ไปครับห้าครับ
Going to five.
Yep.
อือหือเป็นอะไรนะฮาเดสอ่ะ เตะกลับลงลงนะฮะ แต่ถ้าไม่อ่าติดฝ่ายสามารถเลือกได้ว่าให้จั่วสองแทนหรือเปล่า แล้วก็จั่วมานะฮะ จั่วสอง
This Hades looking for a deal here.
โอ้โห แต่ใบยิงขึ้นมือนะฮะ แบบนี้แล้วใช้เลยครับ จิ้มฮะ เลือดหกก็จริงแต่ติด Vanish นะครับ โอ้โห แล้วโดน Thunderbolt ซ้ำไปที่เล็กชิงตันนะฮะ
Right now uses
เลยกลายเป็นเสียบอร์ดสองตัวนะครับ
of the Raging Fire as well.
และเป็นบอร์ดที่ค่อนข้าง value ด้วยนะครับ ตอนนี้
To banish the Lexington, to banish
คุณไลโอเนลต้องแก้สถานการณ์กลับมาแบบหนักหน่วงพอสมควรนะครับ
more lore there. Gets
คือตอนนี้บนบอร์ดมีแต่กัปตันฮุก ซึ่ง
Exactly. Imagine
บอกตามตรงว่ามันก็สู้อะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้เพราะมันค่อนข้าง เอ่อ มันหลุดช่วงของต้นเกมแล้วนะฮะ ลงเป็นดัมโบ้ฮะ
Really more cards in hand rather
ดัมโบ้ต้องลงรอไว้ครับผม แล้วก็ทิ้ง
more cards in your hand. Dumbo
ผ่านแล้วก็ผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ของคุณเจสันฮะ
uh, and pay one ink for you to draw one card.
ทางฝั่งของคุณเจสันตอนนี้
Spread that ability.
ink พร้อมอยู่แล้ว
Do see that Lionel actually have uh, that Elsa
แล้วก็
in his hand, so he is going to be able to continue activating that, but he needs
ทำอย่างไรต่อดี
with uh, you know, Jason's board right now.
But I have a feeling
ชึบชึบชึบ
uh,
แต่คือบอร์ดค่อนข้างนำนะฮะ
uh, use to sing and banish the
และจ่ายไปปุ๊บสองเป็นหนูดัมโบ้และ
Fire here.
จ่ายไล่สเต็งนะครับ ไม่ซิงนะครับ
Just quest from there.
ยิงดัมโบ้เลย
For full uh,
จากนั้นทุกตัว quest หมด
he didn't want to
แล้วก็บอกผ่านครับ โอ้เคลียร์บอร์ดได้ทุก turn นะครับแบบนี้
So as you can see, Jason is
ผมว่าเนี่ย เพราะว่าฮาเดสเนี่ยมันพอ turn ที่แล้วอ่ะ จั่วสองขึ้นมาได้ใบยิงเนี่ยเลยเกมเลยเปลี่ยนเลยนะฮะ ตอนนี้เลยกลายเป็นหกต่อศูนย์แล้วนะครับ
A tough spot right now. Uh, he, trust he doesn't have too many options. You know, he played
อ่า turn ของคุณ
able to actually proc,
ไลโอเนลผมก็ดูตอนนี้ลำบากมากเลยเพราะมือก็น้อยนะฮะไม่มีในส่วนของฮาเดสมาเล่นบ้าง
two of them, uh,
อ่ะแล้วจิ้มในส่วนของหนูดัมโบ้ไปนะฮะ
you mouse
เจ็บไปตัวละหนึ่ง
Jason down.
และผ่านเลยประเด็นคือมีเชเชอร์แคทในทางฝั่งขวา
Lore, six lore at
นะฮะเพราะว่าพร้อมตีสวนอยู่แล้วเชเชอร์แคทนี่มันเก่งมากนะมัน move damage ได้สองนะฮะกับการจ่ายทีละสองยิง
These two questers On Jason's
เหมือนแบบ
Yes.
คือกลายเป็นว่าม่วงเทาตอนเนี้ย
One card in hand.
เออบางคนก็ไม่เล่นเบลแล้วนะฮะ เพราะมี Cheshire Cat เนี่ย ที่คอย move damage ให้เรื่อยๆนะ
Question is, does
อ่ะ
Jason Jason
และเอาฮาเดสสกิดไปที่ในฝั่งของกัปตันฮุกฮะ เจ็บหนึ่ง
the Elsa?
No, you, oh, no, you can't banish Elsa because she's gonna quest with the Cheshire Cat.
และ เอ่อ
Yeah, because Elsa is evasive, so
ชึบ เอาจินนี่
able to deal any damage.
ตีในส่วนของเอ่อเอลซ่า Cheshire Cat ตีเอลซ่าไม่ได้ครับ เพราะเอลซ่าติด evasive และจากนั้นกด text ครับ boost นะฮะ จ่ายสอง move สอง damage ไปแล้วก็เอา Cheshire Cat quest โอเคครับ โอ้โห เคลียร์หมดเนี่ยฮะ
That's right. Yeah, so you're able
ประเด็นคือใน turn ที่แล้วคุณไลโอเนลเคลียร์ได้แค่หนูนะ แต่พอกลับมาที่ turn คุณเจสันเนี่ยเขาเคลียร์ออกหมดเลยสองตัว
opponent's characters to another one of your opponent's
โอ้โห
which is incredible as you're able
แล้วบนมือมีแค่สองใบครับ มัน
banishes, right, without you know wasting too
มันพูดตามตรงคือมันตามยากนะครับ คือ
Things are looking extremely
ฮาเดส
Lionel right now.
cost ห้าเนี่ยผมว่าค่อนค่อนข้างจำเป็นเลยนะ
Another Elsa kind of in his
เออ มัน มันได้บอร์ดแถมได้เติมมือกลับมาอีกสองใบนะฮะ ก็คือแบบ
playing the top deck at this point.
ดัมโบ้ไม่ค่อยไม่ค่อยจำเป็นแล้วอะ <laughs> สำหรับการเล่นม่วงเทาในช่วงนี้นะ เออ แต่คือต้องมีไหมมันก็ยังต้องมีแหละ เออ แต่พอได้ฮาเดสมันแบบพลัง engine ในการจั่วมันมันสูงมากเลยนะ แล้วลงคาฮูนแล้วบอกผ่านนะ
Uh, not
เนี่ยแล้วจะตามยังไงทันครับเนี่ย
to
อ่าลงเอลซ่าอู้จับนอนอีก
Jason
นี่ครับ เอาเอาเอลซ่าสกิดนะครับ ก็คือเป็นการ
uh, Calhoun
อ่ะทิ้ง damage สามไว้กับเอลซ่าไว้ก่อนนะ แล้ว turn หน้าของคุณไลโอเนลลงอะไรมา จะโดน Cheshire Cat นะ ยัด damage ลงไปครับ
He doesn't have any more ink
อันนี้คือการเล่นของของ pro player เลยนะครับ คือผมก็เพิ่งแบบเพิ่งคิดได้แวบหนึ่งในตะกี้นะครับ เป็นคนปกตินะจะเอาอะไรสักตัวตีให้คาฮูนตายนะ แต่นี่เขาไม่นะ เขาเอา
Lionel here
เอลซ่าเนี่ยไปตีเพื่อขอเลือดขอ damage สามไว้ก่อน
uh,
นะฮะ
Jason's
โอ้โห แต่ไม่เป็นผลนะ <laughs> อีกฝ่ายลงเอลซ่าสวนกลับมา อ่ะ
the Hades
ไปกันต่อครับ
Again.
Yeah, he can either look to play
แต่ก็
and, you know,
ไม่รอดอยู่ดีครับเขาเอาจินนี่ตีเข้าไปปุ๊บ แล้วเอา Cheshire Cat move damage เข้าไป
Yeah, exactly.
ก็ได้นะฮะ
Great, and you know,
เอลซ่าตัวนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน
challenge the Elsa.
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
Now the question is,
อ่ะ
what is Jason thinking?
เข้า turn ของคุณเจสันนะฮะตอนนี้ สิบเอ็ดต่อศูนย์นะแล้วกดฮาเดสไปก่อนเลยฮะ
The pressure here, so he need to decide if
จะยอมเก็บกลับไหมหรือว่าจะให้จั่วสอง
library or let Jason draw.
เอาละฮะ
Yeah, this what do you say ability is so so strong. You know,
อ่าคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ เพราะว่าพอดีทางต้นทางอ่ะเขาใส่มาแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ จะไม่ใช่ Full เอช ดี ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
You know, you, you don't want to give your opponent more cards, but you also can't
อันนี้จะเป็นการให้อีกฝ่ายตัดสินใจเลือกนะครับ
Is such a strong card coming into set ten, Whispers in the Well,
อือฮึ
and
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะให้จั่วสอง
every purple deck
อ่ะและให้จั่วสองนะฮะ
choose to give Jason two
ถ้ามันไม่ใช่ตัวที่แบบมันกีกี้จริงๆอ่ะ
Jason has decided whether he needs to ink the Dumbo or if he's gonna just keep it
ปึ๊บ และยังไงต่อ แล้วก็ quest หนีเลยครับ
Lionel, uh,
อ่ะไม่ไม่ตีเข้าไปที่เอลซ่านะฮะ
So he will have a fifteen lore in
โอเคจะกลายเป็นกี่รอละเป็น สิบห้ารอนะฮะ
If Lionel's not
ก็
answer this
ต้องเคลียร์จินนี่ให้ออกนะ ซึ่ง
does play, uh, the
ถ้าเล่นอย่างนี้เคลียร์ไม่ออกแล้ว
Mouse, but I don't think Think there's anything.
เอ่อเข้า turn ของคุณเจสันก็ บิดบิดบิดจบนะฮะ
Yeah, you can't come back to anything. So Lionel here just thinking about it, and he just decides to
เพราะว่าจิ นนี่สองรอ อ่ะโอเค
There's unfortunately nothing much
ยอมแพ้ครับจบเกมครับผมเป็นชนะของ คุณเจสันทางฝั่งขวานั่นเอง
Jason just able to draw everything he needed with the hero
โอเคจบไป คู่แรกเดี๋ยวจะเอาใครมาขึ้นต่อ
Raging Fire.
เดี๋ยวก็
With this dice, this is the
รอชมกันในคลิปหน้านะครับ
matchup, right? We saw Lionel play uh,